น้องแทมแนะนำตัวได้เลยค่ะ
กราบกล่าวว่าอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ เจริญกับครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อ นางสาวชรินรัตน์ ชุมจีดชื่อทางธรรมน้ำน้อมศีล เป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญ2ค่ะ ปัจจุบันอยู่จังหวัดตรังค่ะ วันนี้จะมาสอบ เรื่องการ ใช้ความดีแลกเมล็ดพันธุ์ พึ่งตนเกื้อกูลแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ แบ่งปันเมล็ดพันธุ์ ไร้สารพิษต่อชีวิตผู้มีศีลค่ะแทมเป็นทั้งผู้ได้รับการแบ่งปันค่ะก็ได้รับการแบ่งปันจาก ผ้ารวม ได้รับการแบ่งปันเมล็ดพันธุ์จากผ้ารวมแล้วก็ได้จากเมล็ดพันธุ์เยอะมากจากป้าสอนค่ะแล้วก็ได้รับ เมล็ดพันธุ์กล้วยนวลแล้วก็เมล็ดพันธุ์ ก็เรียกว่าอะไรอะคะ เมล็ดพันธุ์แบบ ของภาค อีสานนะคะจากชัยภูมิของคุณอาธรรมิกาค่ะสีม่วงค่ะแล้วก็ได้รับจากป้าอีทค่ะจากลำพูนค่ะได้รับเยอะมากค่ะแล้วก็ สิ่งที่ทำเอาสีไปแรกก็คือทำก็จะปฏิบัติเนี่ยค่ะ จะส่งต่อพืชผักไร้สารพิษให้กับพี่น้องต่อไปอะค่ะแล้วก็สิ่งที่ทำได้การแบ่งปันของแทมก็คือแทมก็ได้ส่ง ก่อนที่จะมีโครงการของอาจารย์นะคะแทมก็ได้ส่ง กิ่งปันและก็พืชผักให้พี่น้องอยู่แล้วอะค่ะเป็นบางส่วนบ้างอยู่แล้วเหมือนกันค่ะแล้วก็ พออาจารย์ได้มีโครงการนี้ก็มันเหมือนกับว่ามันเป็นรูปธรรมที่มันมากขึ้นนะคะเราได้ทำเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นก็แทมก็ได้ส่งต่อให้พี่น้องไปบางส่วนแล้วก็บางส่วนก็ได้ส่งต่อให้ป้ารวมได้ท่านให้ท่านแบ่งปันนะคะเพราะว่าแทมก็ได้ส่งเมล็ดพันธุ์บางส่วนไปให้ป้ารวมช่วยแบ่งปันต่อค่ะ แล้วก็สิ่งที่แทมประทับใจก็คือพอเราส่งต่อให้พี่น้องค่ะเหมือนน้องเลี้ยงอะค่ะท่านก็บางทีท่านก็ส่งเหมือนกับถ่ายรูปส่งมาให้เราดูว่าน้องแทมดูสิเนี่ยพี่กำลังทำตรงนี้อยู่นะพี่ได้ผลอย่างนี้อย่างนี้อะไรแบบนี้ค่ะคือเหมือนกับว่าท่านก็เหมือนว่าท่านประทับใจที่ท่านทำได้อะไรแบบนี้ค่ะท่านเหมือน ขอเอ่ยชื่อเหมือนคุณอาบุษกรอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็มีคุณอาณัฐวรรณนะคะท่านก็ไปเอาพืชพันธุ์ไปปลูกท่านก็ส่งฟักทองมาให้ส่งฟักมาให้อะค่ะก็ตอนนี้ทำก็กินกันไม่หวั่นไม่ไหวค่ะอยู่บ้านคนเดียวก็กินตลอดเลยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็มีพี่น้องเอามีผักหวานบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรนะมีข้าวโพดมาแขวนอยู่หน้าประตูบ้างประตูละค่ะ โอ้มันเห็นถึงการแบ่งปันที่การแบ่งปัน ที่ การแบ่งปัน ด้วยใจที่บริสุทธิ์อะค่ะมันทำให้เหมือนกับว่าเรามันเป็นวนเวียนนะคะวนเวียนที่มันต่อกันไปเรื่อยๆค่ะเราแบ่งปันให้เขาเขาแบ่งปันให้เราแบบนี้ค่ะ มันได้กันไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วสิ่งที่ทำเห็นได้ชัดเจนก็คือ คุณอาค่ะคุณอาของแทมอะค่ะจะท่านอะก็จากการที่เราทำให้ท่านเห็นเป็นรูปธรรมค่ะทำให้ท่านก็มาปลูกอยู่ปลูกกินเหมือนกันท่านก็ได้แบ่งปันให้เพื่อนข้างๆบ้านเหมือนกันค่ะก็ถือว่าอันนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นผลพลอยได้ที่ทำให้เราได้เห็นเป็นรูปธรรมเหมือนกันค่ะ และก็แรงจูงใจอะค่ะที่ทำได้มาทำการแบ่งปันตรงนี้ก็คือจากการที่ทำได้ฟังพ่อครูมาจากอันงานพระมหาภาวนาค่ะที่ท่านกล่าวไว้ว่า อาหารเป็นหนึ่งในโลกทุกคนต้องกินอาหารมาระดมสร้าง พันธัญญาหารให้ชาวไทยเหลือกินเหลือใช้แล้วแบ่งปันเผื่อแผ่ให้ ขับโลกประเทศที่ยังขาดแคลนอาหารยังมีอยู่เหลืออีกเยอะ และก็สโลกธรรมปีนี้อะค่ะของพ่อครูที่ท่านบอกว่า คนฉลาดสร้างอาหารคนชั่วช้าสามานสร้างอาวุธ เราก็ถือว่าตัวเองเป็นคนฉลาดนะคะที่พวกเรามาสร้างโครงการนี้ค่ะเพื่อมาสร้างอาหารให้กับให้กันให้มาแบ่งปันกันทั่วค่ะก็เราเป็นคนฉลาดที่จะสร้างอาหารและเป็นคนฉลาดที่จะ มาสร้างปฏิบัติศีลนะคะเพื่อให้เกิดปัญญามาเป็นอาวุธ สร้างเพื่อเป็นอาวุธที่จะฆ่ากิเลสให้กับตัวเองให้ตัวเองได้อยู่อย่างผาสุกค่ะสาธุค่ะ
ก็ อนุโมทนาบุญกับน้องแทบนะคะ
ครับ ผมเห็นคุณอาบุษกรเปิดกล้องมานะครับเหมือนจะถูกพาดพิง
อ๋อ
<laughs> เป็นน้องเลี้ยงของน้องแทมมีอะไรจะร่วมแบ่งปันหรือเปล่า
เชิญค่ะ
เป็นน้องเลี้ยงน้องแทมค่ะ แล้วก็ได้รับการแบ่งปันหลายๆอย่างแม้กระทั่งซื้อข้าวของที่ทะเลธรรมน้องก็สู้อุตส่าห์แบบส่งไลน์มาว่าเอาไหมอันนี้เอาไหมเอาไหมแบบว่า <laughs> เหมือนเล่นอะไรกันแต่ว่าก็ขอบคุณน้องมากบางครั้งแล้วก็พูดเรื่องความเกรงใจไปค่ะน้องแทมบอกว่าความเกรงใจเป็นบาปวันนั้นก็เลยได้โพสต์ถามในแชทนะคะถามท่านอาจารย์แล้วก็ได้รับคำตอบแล้วว่าความเกรงใจมันมีทั้งดีและไม่ดีถ้าเราสามารถช่วยตัวเองได้เราก็ทำไปแต่ถ้าเราช่วยตัวเองไม่ได้ก็ อาศัยไหว้วานให้พี่น้องช่วยได้ไม่เป็นไรค่ะ เพราะนั้นก็ได้คำตอบจากท่านอาจารย์มา ก็ รักน้องแทมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อ๋อ
คือ
เชิญ
ขอเรียนอีกขอโอกาสอีกนิดนึงนะคะ คือมีพี่เลี้ยงก็คือมีคุณแอ๋วแล้วก็มีคุณป้าคุณหมอกันดาค่ะ ที่ใครเรียกป้าหมอค่ะแต่จริงๆแล้วเราใกล้กันนะคะตอนนี้ก็67ค่ะคุณหมอกันดาก็แนะนำอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะในแบบ ด้วยวิธีการที่แบบว่า ฟังแล้วสบายใจมากอะค่ะเหมือนกับว่าเราเพียรทำได้เท่าไหร่ก็ไม่ต้องไปเร่งไม่ไปซีเรียสกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ให้พยายามทำไปอย่างเช่นการดื่มสมุนไพรในตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ บางคนเขามีโรคเขาก็ใช้รักษาโรคแต่เราใช้เพื่อเป็นการปรับสมดุลในตัวเราอะค่ะ ก็ปัจจุบันก็ฟังท่านอยู่นะคะแล้วก็แนะนำทำ มะละกอสามรสนะคะอร่อยมากค่ะ <laughs> ก็พยายามทำค่ะทุกทีไม่ค่อยได้ทำอะไรเกี่ยวกับอาหารนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ป้าหมอจะใช้สิทธิพาดพิงไหมคะ เชิญค่ะ
เล็กๆจริงๆอะเมื่อกี้ตั้งใจจะยกมือส่งกสิกรรมบ้างนะเนี่ยถ้ามีเวลาก็เจริญธรรมนะคะคุณบุษกรก็ยินดีนะคะเพราะว่าเราได้มี
ค่ะ
เพื่อนนะมีเพื่อนกันเป็นเพื่อนที่มีศีลด้วย มีแต่สิ่งที่ ดีๆที่คิดถึงกันแล้วก็แบ่งปันกันเท่าที่จะทำได้นะคะก็เป็นความสุข อย่างหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นกุศลด้วยค่ะก็อนุโมทนากับคุณบุษกรเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวค่ะว่าจะใช้เวลามากเกินไปกับจอค่ะ
<laughs>
ค่ะ
เราต้องระวังนะคะเพราะว่า ว่านี่คือกิเลสหรือว่า พุทธะเพราะว่าถ้าเผื่อเราคิดว่าถ้าเราละจากจอไปแล้วเราจะไม่สุขสบายเป็นทุกข์เนี่ยค่ะอันนั้นเราไม่ใช่แล้วนะคะ เราต้องพร้อมจะอยู่หน้าจอก็ได้หลังจอก็ได้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะดรนิตยาพรมีอะไรไหมคะเชิญนะคะไปไหนแล้ว ค่ะ
ค่ะเห็นพี่น้องเรามีความผาสุกนะคะ การแบ่งปันทำให้เราได้เป็นญาติที่สนิทขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็จะ สนิทกันมากยิ่งขึ้นแล้วเป็นญาติทางธรรมกันเป็นความผาสุกที่แท้จริงเลยค่ะก็คือเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของความพ้นทุกข์นะคะของการปฏิบัติไปสู่ความพ้นทุกข์ค่ะเราก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะอยู่ภาคใต้นะคะภาคกลางนะน้องแทมนี่อยู่ภาคใต้อาวุสกรนี่อยู่ภาคกลางใช่ไหมคะแล้วพี่หมอกันดาก็อยู่ภาคเหนือเนี่ย
รัง อุตรดิตถ์
ค่ะนี่ก็เป็นมิตรดีกัน เป็นครอบครัวอาวุสกรนะคะผู้ใกล้ชิดเพราะว่าเป็นผู้ที่ได้มีโอกาสได้เกื้อกูลกันใกล้ชิดนะคะเรามีระบบพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงนี่ก็ดีแบบนี้นี่เองนะคะ ทำให้ คือถ้าจะให้รู้จักกันทั้ง100 คนอย่างเงี้ยมันก็อาจจะยากที่จะสนิทกันมากยิ่งขึ้นเราก็รู้เป็นกลุ่มเล็กด้วยแล้วก็เกื้อกูลตามเหตุปัจจัยนะคะรุ่นพี่นี่น้องแทมได้เป็นพี่นะเนี่ย มีน้องเลี้ยงเป็นอาวุสกรนะคะค่ะ
ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะในระบบพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงอะไรเนี่ยนะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านอื่นอาจจะได้ติดต่อแล้วก็ได้รู้จักกับพี่น้องเนี่ยมากมายนะแต่สำหรับตัวเองนี่จะบอกเลยนะว่ามีอยู่แค่3คนเท่านั้นนะคะ Only one two three เท่านั้นนะคะ ไม่มากกว่านั้นเลยค่ะ
เป็นพี่เลี้ยงที่เข้มข้นเลยนะคะเพราะมีน้องน้อยนะคะ ใครมีน้องเยอะอาจจะดูไม่ทั่วถึงพี่หมอกันดาน่าจะดูทั่วถึงนะคะมีน้องน้อยคนค่ะ ก็เป็นครอบครัวที่จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็ทั้งกลุ่มของพวกเราที่ได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นทั้งที่จริงๆก็ ไม่น่าจะมีโอกาสได้มารู้จักกันมาเป็นผู้สนิทใกล้ชิดกันเลยใช่ไหมคะ ช่องทางที่จะเป็นความสัมพันธ์เนี่ยแทบจะไม่มีเลยแต่ เพราะเราเคยเกื้อกูลกันมาก็ยังจะมีช่องลอดมาให้เราได้ใกล้ชิดได้สนิทกันนะคะ ที่เป็น เรื่องที่พวกเรามีความผาสุกกับการที่มีมิตรดีซึ่งเป็นหนึ่งในแสงอรุณ7เลยนะคะข้อแรกเลยค่ะค่ะแล้วก็มีหมู่มิตรดีกลุ่มเล็กแล้วก็กลุ่มใหญ่ขยายไป ตอนนี้เราก็จะขยายด้วยการแบ่งปันเมล็ดพันธุ์เนี่ยจะเป็น จุดเชื่อมหนึ่งนะคะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เราจะได้มีพี่น้อง ที่ท่านยังไม่ได้รู้จักเราเนี่ยท่านจะมารู้จักเราผ่านสื่อเนี่ยผ่านสื่อเมล็ดพันธุ์ที่จะทำให้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวของผู้ที่พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์นะคะครอบครัวที่ทำกสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุกค่ะแล้วก็การแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ไร้สารพิษต่อชีวิตผู้มีศีลชื่อนี้ก็มีความสำคัญมากเลยนะคะการที่เราเอาศีลมาแลกนี่ก็คือ การที่เราแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ไม่ได้แบ่งปันเฉพาะวัตถุที่เป็นพืชพันธุ์แต่เราแบ่งปันการทำคุณงามความดีที่เอามาแบ่งปันมาเล่าสู่กันฟังมาแผ่พลังของความดีนี้ออกไปในโลกที่จะทำให้พลังงานในโลกเราเนี่ยมีพลังงานดีเพิ่มขึ้นมาด้วยพลังของพวกเราที่มารวมกันนะคะค่ะอนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านเลยค่ะ เรายังมีพี่น้องยกมือ